EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังอยู่กับอ้อมในวันพฤหัสที่นับวันตลอดทำไมเป็นทุกวันเลยที่ต้องนับวันคะกวง เราเป็นคนไม่จำหรือเราเป็นคนตื่นมาแล้วสดใหม่
น่าจะ
ความจำ
อืม
<laughs> เป็นคนอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
สวัสดีคุณผู้ฟังชาว EFM นะคะ เราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับ เสียใจจนตายนะคะ ต่อกันที่ฝากให้เขารักนะคะ ขั้นกู่ศัตรูหัวใจฟ้ารักพ่อนะคะ ฟ้าก็ต้องรักพ่อ
จ้ะ
แต่พ่อต้องให้อะไรฟ้าด้วย
ครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
มันเป็นการรักแบบมีเหตุและผล ไม่ใช่รักพร่ำเพรื่อ
อืม ใช่ๆ
คนเราจะรักพร่ำเพรื่อได้ต่อเมื่อกับคนไม่กี่คนเท่านั้น
ถูกครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
แล้ววันนี้นะคะคุณผู้ฟังเรามีนัดกันอย่างที่เราบอกกันนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่ส่งข้อความมาเรายังพูดคุยกันได้ปกติทางแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟินนะคะ เช่น อีกวันเดียวท่องไว้ จะได้หยุดไปเที่ยวอีกแล้ว คราวนี้มันจะไปสะพานมอญ
โอ้โฮอยากไป
พี่ปาผ้าป่าแดงไม้จะแหล่งมอน อันนี้ไม่ใช่
<chuckles>
อันนี้คนละอัน
อืม
อันนั้นสมุทรปราการใช่ไหม
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นสังขบุรีนะคะ
จันทบุรี
ก็คืออยากจะไปทดลองใช้เส้น
M81
M81 นะคะ
อืม
แต่เขาจับความเร็วต้องวิ่งไม่เกิน 80 นะคะ
อืมใช่แล้วๆ
ก็ จะว่าไปมันก็เพื่อความปลอดภัยของคุณผู้ฟังของคนที่ใช้รถใช้ถนนเองด้วยนะคะ แต่ก็นั่นแหละ การระมัดระวังเป็นสิ่งที่ดี
อืม
การประมาทในทุกเรื่องเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง
อืม
เพราะบางทีเราชินปะ
ใช่ครับ
เราชินกับสิ่งเหล่านี้ทำทุกวันจนไม่คิดว่ามันจะเป็นอะไรปะ
อืมใช่
แล้วพอเราไม่มีสติทำด้วยเหมือนออโต้ไพลอตอะ
อืม
มันก็จะเผลอเลยแล้วก็ทำอะไรออกมาก็ได้นะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะคุณผู้ฟังคะได้แต่พูดถามว่าเราประมาทไหมโอ้ไม่ต้องห่วง
อืม
ตัวตึงเลย
ถูก
นะคะ วันนี้เรามีนัดกันนะคะว่าเราจะสัมภาษณ์คุณยาย
ครับ ยายป๋อมแป๋ม
POMPAM'S ถ้าพูดคุณยายเฉยๆเอาว่าคนก็รู้แต่บางคนอาจจะอ่ะพี่อ้อมคุยกับยายอะไรอ่ะ
อืม
ต้องเป็นยายป๋อมแปมเท่านั้นวงการบันเทิงมีอยู่ยายเดียวป่ะ
ครับ
อ๋อกับยายชา
อืม
นะก็จะมีอยู่สองยายอ่ะแต่ยายป๋อมแปมเป็นยายลอยหน้า
อืม
ใช่ไหมคะ
หลายเหมือน
โคตรเหมือนเหมือนทุกคน
อืม
เหมือนยันบารักโอบามา
ครับ
บ้าบอนะคะเขาเหมือนใครบ้างดีกว่านะคะ
อืม
วันนี้ค่ะเจ้าของ อามเดี่ยวแล้วกัน
อืมเดี่ยว
นะคะสำหรับงานนี้เกิดแก่เจ็บยายที่วันก่อนนางแวะเข้ามา
ใช่
แล้วก็จับพระจับผู
อืม
เดี๋ยวเราคุยกันดีกว่าพี่อ้อม
อืม
วันนั้นก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะคุยโปรโมทให้น้อง
อา
ไม่ต้องโปรโมทอะไรเลยบัตรเต็ม
2ชั่วโมงหมด
2 รอบ2 ชั่วโมงหมดไม่เหลือคนจ่ายตังค์พร้อมปับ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 คนที่รู้จักอยากได้ยังไม่มีเลยจ้า
อืม
นะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับยายกันคุณผู้ฟังอยากคุยอะไรกับยายบอกมาแต่ยายอยากคุยกับคุณไหมนั่นอีกเรื่อง
อีไรเอ่ย
ปลาอะไรใกล้ตาย เฉลย ปลางาบ ปลางาบ
ร่วมอารมณ์ดีโดย บิวกินเลือกเอาใจแมว ด้วยอาหารแมวมีโอดีไลท์อร่อย เนื้อแน่น ชุ่มฉ่ำเต็มคำ และขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว อยากให้แมวอารมณ์ดีๆ ให้กินมิมี่ อยากให้แมวได้กินของดีต้องกินมิมี่ อยากให้แมวคุณมีความสุข สุขภาพแข็งแรงทุกวันสารอาหารมากมายครบครันให้กินมิมี่ น้องเหมียวพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อาหารแมวมีมี่ กินแล้วขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจแมว อาหารแมวพรีเมียมเกรดญี่ปุ่น แซ่บสุดจนนุชอยากจกพุง มีมี่
รู้งาน by พี่งานดี
พี่งานดีคะ introvert แบบหนูเนี่ยจะหางานยากกว่าเพื่อนๆที่เป็น extrovert หรือเปล่าคะ
หาได้อยู่แล้วครับ มีหลายงานเลยแหละครับ ที่ทำงานได้เงินแบบไม่ต้องไปเจอคน เหมาะกับ introvert สุดๆ ไปเลย ยกตัวอย่างเช่น นักเขียน โปรแกรมเมอร์ หรือแม้แต่นักวิเคราะห์ข้อมูล นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ลองเข้าไปอ่านบทความได้ที่ jobsdb.co.th
ขอบคุณนะคะ หนูต้องเข้าไปดูแล้วล่ะ
อย่าลืมว่าหางานดีที่พอดีกับตัวคุณต้องที่ JobsDB by Seek
EFM พร้อม 3 4 มันยกล่อง น้องๆเตรียมไปคอนเสิร์ต on tour เอาใจไปที่มหาลัยเธอจ๊ะเธอจ๊ะแล้วเธอจะพลาดได้ไง เออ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  EFM on tour
EFM on Tour.
ยกความสนุกบุกมหาวิทยาลัย 12 กันยาที่มศิลปากรสนามจันทร์กับลิปตาจ๊ะอีพาราดอกซ์ดีเจลาและไอซ์เอช13 กันยาที่มสยามกับเล็กโทสเปกเกสโนวาดีเจราและ KJ 19 กันยาที่มรังสิตกับ Proxy p e r s e s และวาดอกร่วมทัวร์โดย อาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม อาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว พุ่งด่วนที่ EVEANDBOY ร้านเครื่องสำอางและน้ำหอม ลดแรงทุกวันสูงสุด 60%ที่ EVEANDBOY ทุกสาขามิสเตอร์โปเตโต้มันกรอบกินให้มันคลั่ง มันไม่เลิกและ EPTQ โปรแกรมฟิลเลอร์ 3S S100 S300 S500 ชัดในแบบฉัน Refine to Reflect You
ไอติมเนี่ยยังมีละลาย แล้ว ID ไลน์เราอะมียัง
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
เธองามเหลือเกิน เธองามซึ้งตากว่าใคร ว่าที่ฉันจะฝันจะเคยใฝ่มากมาย คนเดียวที่มี คนเดียวที่ดีกว่าใคร ก็ไม่คิดชีวิตจะมีได้ ก็รักเธอไปด้วยใจวันวันใจ คนเดินถนน คนหนึ่ง มันจะทำเธอซึ้งจะเป็นสุข ได้สักเท่าไหร่ แค่เพียงดอกไม้เรียงทางเธอจะมองมันสวยถึงเมื่อไหร อะไรไม่รู้
ทำไมมันล็อกจังเลยเนี่ย
จะเกิดอะไร
เราไปป่ะ นี่คือแขกรับเชิญคนแรก
แล้วบ่อยมาก
แม้
ใช่ป่ะ
ทำไมอ่ะแล้วบ่อยมาก
นี่คือแขกรับเชิญคนแรกนะคะที่อ้อมให้เขาเลือกเพลงว่าแปมจะเอาเพลงอะไรร้องอะไรร้องเพลงดีเวลาเราสัมภาษณ์เราคุยกันเพราะว่าเขาไม่ได้ออกอัลบั้มไม่ได้มีซิงเกิลใช่ไหม เลือกมาแต่ละอันไหนบอกสิ
ก็มีเพลงของ พระพลคนเดินถนนนะคะแล้วก็เพลงอยากอยู่ใกล้ๆของคุณสรัญญาส่งเสริมสวัสดิ์
ค่ะ
แล้วก็เราไปถึงเพลงมุกเก่าๆเดี๋ยวก็พอรู้ของคุณอ้อมสุนิสา จากอัลบั้มมนัดจัง
โอ้เหรออัลบั้มนี่เหรอ
อัลบั้มที่
ไม่ใช่อัลบั้มเราคือลูกแก้วเหรอ
ไม่ใช่แล้วคือลูกแก้วก็จะเป็นเพลงถอยดีกว่าแล้วก็อย่ายอมแพ้ซึ่งก็ทำให้เด็กยุค90ของเราเนี่ยโตมาค่อนข้างสับสน
อ่า อ่า
เพราะว่าเพลงแรกบอกว่าถอยดีกว่าเพลงจากนั้นบอกว่าอย่ายอมแพ้เราก็ส่งจดหมายไปที่คีตาที่ไดเรคคอร์ดว่า
อ่า อ่า อ่า
ต้องจัดการกับศิลปินคนนี้นิดนึงเพราะว่าสับสนไปหมดแล้ว
อืม อืม
ว่ามันแยกแยะยักยัน
อืม
มันมีความทศพลหิมพานต์นิดนึง เดินหน้าสองก็ถอยหลังเพราะว่าเดี๋ยวบอกให้ถอยเสร็จบอกอย่ายอมแพ้ก็เลยว่างงเลย
แล้ว เออ เราก็เลยเลี้ยวไป
ไปหาหน่อไม้ไปหาหน่อไม้กินดีกว่า
ใช่เราก็เลยใช้ทางวันเวย์เดินไป
ทางวันเวก็แล้วกัน
เออใช่ไหมปะโถจะบ้าเหรอนี่เขาเป็นคนแบบนี้นี่แหละ นางเป็นคนแบบนี้วันนี้เราจะได้คุยกันอย่างเป็นทางการในการที่เราจะได้สัมภาษณ์อ้อมก็ชินกับอ้อมเรียกแปมเนาะ
ได้สิ
เพราะเราเจอกันมากี่ปีแล้วนะคะ
23 ปีค่ะ
คุณอยู่ในวงการบันเทิงกี่ปีละ
เอาแบบถ้าเป็นเบื้องหลังใช่ไหม
เบื้องหลังด้วย
23 ปี10เดี๋ยว25 กันยาเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยก็คือจะทำงานครบที่23
อ่า
ปี
อ่าฮะ
แล้วพอวันที่1 ตุลาคม
อ่า
ก็จะเป็นวันที่เราทำไฟไลน์กันครบ23 ปี
รายการนั้นดีนะ รายการนั้นดีไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มันจะเป็น30 กันยาด้วย 30 31 อะไร30
อ่า เข้า30เข้านึงอ่ะ
1 2 3ถ้าเราเจอกันคือ3 ตุลาคม
ซึ่งวันนั้นน่ะคุณได้เจอกับคนดีๆทั้งนั้นเลย อยู่บ้างไม่อยู่บ้างไปแล้วด้วย
โอ้โห อยู่ถูกต้องนั่นเอง
นะคะก็เรียกได้ว่าคือเราเนี่ยโตมาเราเห็นป๋อมแปมมานานคือ23ปีที่เขาบอกก็คือเป็น23ปีที่เขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในฐานะคนเบื้องหลังและคนเบื้องหน้า
ค่ะ
ซึ่งอ้อมเชื่อว่า เขาเป็นคนเบื้องหลังที่คนได้ยินชื่อบ่อยมากตั้งแต่
เออ
Five Live ถ้าใครดู
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
มั้งฮะ
คุณถูกได้ยินชื่อบ่อยนะ
<laughs> ใช่พี่ออมก็ชอบเรียกไงแปมอะไรเพราะว่าทางสคริปต์วันพฤหัสจะไม่ค่อยได้อ่าน จะอ่านเป็นโครงหลังๆดิฉันก็หลังๆแบบวัน EFM มันช่วงนั้นดิฉันก็เขียนเป็นโครงเพราะว่า
เขาเล่นเป็นโครง
<laughs> ไม่ได้เป็นโครงอย่างถ้าเป็น
เนี่ยดูมันดิดูมันดิ
สามแยกอะเชื่อไหมสามแยกนั้นเนี่ยก็เป็นคนเขียนบอกว่าเป็นคนบอกว่ามึงอะเขียนเป็นสคริปต์มาให้หน่อย
อ่า อ่า
เพราะว่าแบบไม่จะใช้ไม่ใช้ไม่รู้แต่ว่าเขียนมาไว้ก่อนอย่างเงี้ยพี่อ้อยเนี่ยเอามาเป็นโครงพอกริดออมเนี่ยต้องเขียน
อืม อืม
word by word แล้วเขาท่องแต่ถ้าวันอ้อมโจ้ตอนนั้นเนี่ย
อืม
ก็เขียนโครงจ้ะ <laughs> เพราะพิธีกรเก่งมากอยู่แล้ว
นี่ประชดปะเนี่ย ใครคุมใครอยู่ก่อน
เออมันเรา
เราเข้าใจกัน
ใครคุมมาอยู่ปอมแปมกับพี่อ้อมคุมโปรดิวเซอร์อยู่อะ
เราจะไม่พูด
เราจะไม่พูด
เราจะไม่พูดเนี่ยคนไทยไปเรื่อยๆเราทำรายการกันมาเพราะฉะนั้นน่ะถามว่าวันที่แปมมาอยู่เบื้องหน้าอ้อมไม่เซอร์ไพรส์
เออ
และอ้อมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆคนที่ติดตามพี่แปมมาก็จะไม่เซอร์ไพรส์และทำให้เราเชื่อว่าทุกรายการที่ผ่านมือเขาอ่ะมันจะสนุกมันจะมีคุณภาพ
ก็ที่ไม่สนุกก็มีค่ะ
อ่ะเช่น
<laughs> แล้วมันก็จะมีบางอันเอาจริงๆมันก็จะมีช่วงแบบมันก็มีบางอันที่แบบอายุสั้นนิดนึง
ไม่ใช่เราเนาะ
ไม่ใช่ของเรายาว
รายการเนาะ
ถูกต้องรายการประเภทสั้น4
รายการ
episode หายอะไรเงี้ยก็มี
มันก็ต้องเขาเรียกว่าคนเราต้องล้มลุกคลุกคลาน
อะไรถูก
มันต้องมีบ้างแต่วันนี้นะคะ23ปีที่กำลังจะครบเนี่ยมันทำให้แปมกำลังจะมี
เฮ้ย ตายแต่ตื่นเต้นจังเลยอ่ะก็เป็น stand up comedy ครั้งแรก
ค่ะ
ซึ่งจะจัดให้เหมือนเป็นครั้งสุดท้าย
รีบวะ
<laughs> เราก็ไม่รู้จะแต่วันแต่พรุ่งเนอะการใช้ชีวิต
แต่ถ้าฟังการใช้ชีวิตก็เดาไม่ได้ว่าตายเมื่อไหร่เหมือนกัน
ก็เป็น stand up comedy คนเรามันก็มีมรณานุสติไว้ตลอดเวลา
ปั่นจักรยานเมาๆอยู่แล้วชนรถ และอยากจะบอกว่ารถที่ชนเขาทำอะไรกัน
เขาคือเรื่องโอ้ยอยากเรื่องของเรื่องมันคือดิฉันนะปั่นจักรยานแล้วดิฉันก็คือว่าระหว่างปั่นจักรยานรู้สึกว่าเสลดเสมหะมันตีขึ้นคอดิฉันก็ขากใช่ไหมขากแล้วฉันก็ถุยอย่างเงี้ยปรากฏว่ามันถุยฟุดมันไม่พ้นมันติดตรงแขนไหล่เสื้อมันติดไหล่เสื้อดิฉันก็ความกระเทยก็
มันไม่ได้
มือนึงจับแฮนด์ เดี๋ยวรถก็คือเซเซไปเซมาปรากฏว่ามันมีรถอะมาจอดอยู่ข้างทางอยู่คันนึงดิฉันเห็นปุ๊บดิฉันก็รีบบีบเบรกรถมันก็ล้มแล้วปัง ล้มมาปุ๊บเงยหน้าขึ้นมามองเข้าไปในรถอ้าวเขากำลังมีเพศสัมพันธ์กันอยู่คือ ทั้งหมดคุณผู้ชมเกิดขึ้นใน30วินาทีค่ะ ฉันแบบ ที่เขาบอกว่าวันวันวันเจออะไรบ้างดิฉัน30 วินาทีดิฉันแบบมันหลากหลายอารมณ์เหลือเกินตอนนั้น
เริ่มแค่จากเสลดติดคอ
จะเธอติดคอ
เสลดไปไม่พ้นไหล่
เธออะไรไปไม่พ้นหลักมันแบบลอยแล้วมันเมะอ้าวเจ๊ เจ๊อารมณ์กระเทย
แล้วเธอคิดว่าคนในรถพอเห็นหน้าเธอเขาคิดยังไง
เขาคงตกใจแหละว่า
เขาจะตกใจที่เขาทำอะไรอยู่หรือเขาจะตกใจที่เป็นแปม
ดิฉันก็ไม่รู้ตอนนั้นนะมันก็มีเวลาประมวลผลอยู่ตั้งประมาณ1 วินาทีในการแบบว่าฉันไม่เห็น แล้วฉันก็รีบยกมือกันฉันไม่เห็น
เนี่ยค่ะเรื่องแบบนี้จะมีบนเวเรื่องแบบนี้จะมีไหม
เรื่องนี้ดีแบบ มันก็จะเป็นตอนนี้ก็เรื่องอ่ะเลือกจดเอาไว้แต่ตอนนี้เต็มกระดานหมดแล้วเลย
เอาว่ามันล้นนะแปมมีเวลากี่ชั่วโมงในการที่จะบนนั้นน่ะ
คือใจอยากจะให้ไม่ประมาณแบบถ้าเราดูในความ
อ่า
Netflix ดูในความspecial ต่างๆอ่ะมันก็จะประมาณชั่วเขาก็จะถ่ายมาประมาณชั่วโมงนึงแต่เราก็จะบวกเอาไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมง40
อ่า ค่ะ
นาทีคือไม่งั้นเราก็กลัวหนึ่งก็กลัวคุณผู้ชมปวดฉี่
อือหือ
สองแล้วก็กลัวตัวเราปวดฉี่
อืม <laughs> เออ
นั่นเอง
ซึ่งคุณรู้ตัวใช่ไหม ตอนคุยงานนี้กันน่ะคุยกับใคร ที่อยากจะทำ
น้อง น้องโอปอ
คุณคุยกับ
คือแบบมันบอกเวลาไม่ถูกอะพี่อ้อมคือจริงๆอะด้วยความที่อย่างนันเน็กอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตอนเดี่ยวนันเน็กสองคนแรกอะนี่ก็เป็นคนเขียนให้ใช่ปะแล้วก็ทำกับนางมาหลายหลายหลายนานอย่างเงี้ย
ค่ะ อือหือ อืม
นางมันก็บอกว่าแบบมึงอะทำได้แล้วน่าจะมีแต่เราอะไม่มั่นใจเองเราไปถึงเราก็ว่าเราก็มันเรื่องเรามันพูดไปเยอะอะ
อืม
ใช่ไหมก็เลยแบบยังไม่เอาแล้วก็บ่ายเบี่ยงรู้สึกว่ายังไม่พร้อมคราวนี้แบบปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้จริงๆมันก็มีแรงบันดาลใจใหม่ๆคือได้ไปเจอพวกน้องๆทีมพวกทีมยืนเดี่ยวทีมกตัญญูทูไนท์อะไรอย่างเงี้ยไปเจอแล้วก็บอกเอ้ยมันทุกคนไปทำงานกับเขาใช่ป่ะแล้วก็เด็กเขาเก่งเลยเด็กๆพวกนี้เขาก็บอกว่าพี่น่าจะทำได้เขาให้กำลังใจเด็กๆขึ้นมาแล้วก็อ่ะ
ค่ะ อือหือ ค่ะ อืม อือหือ
หรือมันก็จะถึงเวลาแล้วแล้วปะเหมาะเคาะดีไงพี่อ้อม
อือหือ
ไป ฮ่องกง
อืม
กับน้องปอกับ
อืม
ซันนี่กับปุกกี้ตอนนั้นน่ะ
อืม อืม
แล้วก็ เปิดเรื่องนี้ขึ้นมาน้องปอก็พูดขึ้นมาว่าพี่ปอมแปมอยากทำจริงเปล่า
อา
ปอทำปอไปดิวให้ได้นะ
นั่นไง อา
แล้วปรากฏว่ายังไม่พออีก พอเรามาพูดเรื่องเนี้ยคุณมะนาวอ่ะแฟนคุณเอสคมกิจอ่ะ
อา อาๆๆอาๆที่เราเจอ
นางก็บอกว่าช่วงนี้นางเขียนบทมาแบบนางเขียนบทละครบทหนังบทละครมันมาแบบเป็นเวลาพักใหญ่แล้วแล้วนางบอกว่าอยากทำอะไรใหม่ๆบ้างจัง
อืม อืม
ก็เลยมะนาวลองช่วยเขียนกันไหมล่ะ
อืม
เอาอย่างเมื่อคือเหมือนอยู่ดีๆ ปะเหมาะเคาะดีอ่ะ
อืมๆ
มันมี
<coughs>
คนรู้ใจ
มาช่วยมา
มา
ทำ support เป็นทีม support ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องใหม่ของโอปอเหมือนกัน
ใช
นะคะเพราะว่าเราจะเห็นปอในอีกหลายรูปแบบมันหลายบทบาทแต่อันเนี้ยมันคือ
่
stand up อะ
เขาก็มาเป็น Executive Producer ให้กับงานนี้
นะคะก็บัตรหมดภายใน2 ชั่วโมง
ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะส่วนหนึ่งก็รู้สึกดีอกดีใจอีกส่วนหนึ่งก็พบว่าฮอลเราไม่ได้ใหญ่โตมากด้วย
อือฮึ อืม
มันก็อาจจะเป็นเหตุผลนั้น
ไม่แต่เรากำลังคิดอย่างนี้ว่าถ้าวันนี้คุณมานั่งคุยแล้วเกิดคนรู้สึกว่าโหพี่แปมมาคุยอย่างเงี้ยพี่แปมเปิดรอบเพิ่มได้ไหม
ยัง ยังไม่เปิดดีกว่าอันนี้
ต่อให้มีคนบอกว่าเปิดเถอะมีคนรอซื้อเปิดรอบสามไหม
เขาเห็นเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่าเอาตอนนี้เอาสองรอบนี้ให้เต็มข้อก่อน
อืม
สมมุติว่าถ้ามัน work ขึ้นมาหรือมันจะมีการ restage หรือมันจะใดๆหรือมันจะแบบเป็นปีครั้งถัดไปทำให้มัน ใหญ่ขึ้นหรือว่ารับรอง คุณผู้ชมมิตรรักแฟนเพลงมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้แต่ครั้งนี้เอาแบบที่รู้สึกว่าตัวเองไหวอะพี่อ้อมคือเพราะว่าก็ไม่อยากอ่อมเราไม่ใช่เด็กๆแล้วเนาะ
อืม อืมอืมอืม
<laughs> แล้วก็อย่างฮอลครั้งเนี้ยที่เลือก M Theater เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยู่บนเวทีเรายังเห็นเราเห็นทุกคนได้หมดอะ
อืม อืม
เรามันไม่ได้ใหญ่จนเราแบบโฮไม่อยู่แล้ว
อืม
เราอยากเจอเราอยากเห็นสบตาทุกคนได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมแปมนึกคำมา10 คำให้หน่อยดิ คนก็ได้อะไรก็ได้
คำอะไรก็ได้เหรอ
คำอะไรก็ได้
ได้โอเคเริ่มจาก เครื่องราชกุฏภัณฑ์เดี๋ยวก่อนเราเล่น
อ่าเครื่องละเอาฉันเขียนแล้วเครื่องราชกักุตภัณฑ์
เรา ต้องสะกดให้ถูกเลยนะคะถ้าสะกดไม่ถูกดิฉันจะหยิกนะคะ
อ่ะ อ่ะคะอ่ะมา
เป็นอะไรก็ได้เลยเหรอ
เอออะไรก็ได้เลย
ก้อนเมฆ
ก้อนเมฆโอ้แต่แล้วน่ารักจังเลย อะไรอีก
น้ำตก
น้ำตกหมายถึงน้ำตกอาหารหรือน้ำตกที่เป็น
เอาให้กำกวมไว้ก่อน
เอากำกวมไว้ก่อนแล้วมีอะไรอีกคะ
เออ รองเท้าแตะ
รองเท้าแตะไม่ต้องบอกว่าเป็นรองเท้าแตะแบบไหน
รองเท้าแตะไม่ต้องบอกว่าแบบไหนได้
โอเคค่ะแล้วมีอะไรคะ
ทีวี
ทีวีค่ะสีขาวดำบอกไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะให้กำกวมยังไม่หมดอีกเหรอ
ให้กำกวมไว้ ยังเพิ่งได้ห้า
อันนี้ดีกว่า อร่อย
อร่อย
เดี๋ยวฉันเอาจากคำแถวๆนี้ครับ
อ่ะอร่อย
แรนดอมไปเลยเนาะ
อ่ะได้สิเอาอะไรก็ได้
ภาคตะวันออก
ภาคตะวันออก โอเค ภาคตะวันออกแล้วอะไรอีก
ประกันสุขภาพ
ประกันสุขภาพโอเค
ทำเอกสารของ EFM นี่หลากหลายดีจังเลยนะคะดิฉันแรนดอมได้
แน่นอน เดี๋ยวมีอาหารหมาอาหารแมวด้วยเอาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้อ่านมา หมาแมวหมาแมวหมาแมว
เอาหมาแมวนะหมาแมวเอากระต่ายไหม
ครบยังพี่อ้อมอะไรนะ
เอากระต่ายไหม
กระต่ายไม่เอา
ตอนนี้กระต่ายสบายดีไหม
ก็สบายดีอยู่บ้านแม่ยิ่งมีความสุขอยู่เลย
ไม่ถึงกระต่ายมีความสุขหรือเรามีความสุข
กระต่ายมีความสุข
เอาเหรอ
เพราะว่า บ้านที่ฉันถูก ซ่อมตั้งแผ่นดินไหวอะถึงจะได้คิวซ่อม
เอาซ่อมอีกเหรอ เหมือนกันยังซ่อมไม่เสร็จ นี่ยังซ่อมไม่เสร็จ
จริงปะเนี่ยนี่แล้วคือ
เออ นิติ
ดิฉันก็บอกคุณเป็ด
ลาออก
หรอ
เออ
ดิฉันก็บอกผู้จัดการดิฉันไงว่า
อืม
บอกมาตั้งแต่นั้นแล้วตั้งแต่พักใหญ่แล้วป้าเป็ดได้ช่างซ่อมคอนโดยังอ่ะ
อ่า
ยีเป็ดเขาบอกว่าโอ้โทรไปถามแล้วช่างเขายุ่งเลยไว้ก่อนนะ
ฮะ
แล้วเธอไม่ต่อคิวเขาล่ะ
<laughs>
แต่ ถ้าเขายิ่งรู้ว่าเขายุ่งอ่ะอุ้ยถ้างั้นแบบหมดคิวเมื่อไหร่คะงั้นจองต่อเลยค่ะ
อ่ะแล้วป้าเป็ด
นางบอกว่าเขายุ่งอยู่เลยไว้ก่อนโอ้หมื่นปีก็ไม่ได้ซ่อมเนี่ยโอเค
ป่านนี้ช่างไปรับงานบ้านอื่นอยู่เนาะอ่ะให้แปมหยิบ 3 ใบ
ฉันก็ อุ้ยตื่นเต้นจัง
ไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นเลย3 ใบ
ดิฉันก็นึกว่าเล่นเกมไม่ใช่ค่ะคุณสิทธิชัยจะดูไพ่ทาโร่ให้ดิฉันค่ะ
อ่ะช่วงนี้อย่าไปยุ่งกับการดูดวงอันนี้คำว่าอะไร
ดิฉันได้คำว่าพี่อ้อมควรต้องแคร์เรื่องของตัว ลายมือนิดนึง
รองเท้าแตะ
ทองแล้วแตะอ่ะได้
อ่ะรองเท้าแตะอ่ะอีก2 อัน
เอาอีกสองอันนะ น้ำตก
น้ำตกรองเท้าแตะ
<laughs> อ่ะ
โอเค
ก้อนเมฆ
ให้เวลาในการเล่าเรื่องอะไรก็ได้ประกอบไปด้วย3 คำนั้น
โอ้โห
2 นาทีครึ่งหรือ2
อ่ะ
นาที
อุ๊ยจริงๆมีเรื่องนี้นะมีเรื่องเลยอ่ะจริงๆหัวหินดิฉันไปหัวหินใช่ป่ะ
อ่ะเริ่มนะ
อันเรื่องไม่หรอ
เริ่มเลย
ช่วงโควิดเนี่ยดิฉันไปหัวหินใช่ป่ะแล้วในกลุ่มเนี่ยมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งพ่อเขาว่าอยู่ตรงป่าละอู
อ่า อืม
แล้วมันจะมีลำธารมันจะเป็นเหมือนน้ำตกเล็กๆนะแล้วก็จะมีลำธารซึ่งแบบคนไม่ค่อยรู้อ่ะ ก็จะเป็น unseen แล้วมันสวยพวกเราก็จะชอบเอาเก้าอี้สนามแล้วก็ไป camping ปิ้งแบบกินขนมกินนู่นนี่นั่นกันใช่ป่ะแต่ปัญหาคือเวลาเราอยู่นานๆเนี่ยดิฉันคนอย่างดิฉันก็จะมีปัญหาขับถ่ายเนาะ อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าตรงถ้าเป็นปัสสาวะเฉยๆเนี่ย ปัสสาวะมันแบบน้ำมันก็เฉยๆเนาะมันก็ได้ใดเนาะแต่เวลามันมาเป็นแบบว่า เยื่อไม้อะเป็นแบบในส่วนของว่าเผา <laughs> มันเนี่ยตรงนี้มีปัญหาดิฉันนะก็วิ่งไปหลบหลังโขดหินแล้วล่ะตอนแรกแล้วฉันก็พบว่าตายแล้วแต่ถ้าฉันปล่อยตรงนั้นไปอ่ะมันจะต้อง มันจะมีหลักฐานอ่ะนิติวิทยาศาสตร์อ่ะหมอประทิปจะต้องมาแล้วก็ต้องทราบแน่เลยว่า
ของใคร
ผู้ก่อการคือใคร
อืม
ใช่ไหมดิฉันก็พบว่าถ้าอย่างนั้นนะเอาอย่างนี้ด้วยกันก็คือ ลงไปนั่งใน ลงน้ำไปเลยอ่ะ
อืม
ก็ต้องไปปลายน้ำนิดนึงแต่คราวนี้แบบธรรมชาติคนอ่ะพอตัวเรามันอยู่ในน้ำมันไม่ออกมันมีแรงดันเกิดขึ้น
อืมอืม อ่า
ดิฉันก็เลยต้องทำส้วมของดิฉันเองด้วยการเอาหินนะมาต่อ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 ใช่ไหม ให้มันแบบตัวเราอ่ะมันสูงขึ้นมาเหนือน้ำนิดนึงแล้วก็ขึ้นไปนั่งยองปรากฏว่าวันนั้นก็คือใส่รองเท้าแตะนั่นแหละพอใส่รองเท้าแตะเนาะแล้วก็ไปนั่งบนหินที่วางไว้บนน้ำตกที่มันไหลอ่ะช่วงมันออกมา เออทางรองเท้าแตะเราก็ลื่นแผลเลยแล้วก็ จากที่ตั้งใจจะกลับไทยเฉยๆก็อาบน้ำเลย
<laughs> โอเคไหม
แต่ว่ามันสวยตอนนั้นมันสวยมันจะแบบว่าอาจจะมีมันบอกวิวมันดีถ้าเกิดว่าช่วงไปแบบใกล้ๆหน้าฝนเงี้ย
เออ เออ
เมฆมันก็จะค่อนข้างไหลต่ำลงมาในป่าละอูอุ้ย
ครบ3 คำเป็นไงล่ะ
เฮ้ยตายละ
ครบ 3 คำเลิศนะเห็นไหม
ดูสิ เออ
นั่นแหละค่ะก็เอาว่าคนน่ะเขาต้องอยากจะหัวเราะกันแบบ เพราะว่ามันคือเกิดแก่เจ็บยายอ่ะเขาคาดความหัวเราะยายจะทำให้คนหัวเราะได้ตลอดเวลาหรือจริงๆแล้วยายไม่ได้คิดว่ามันจะมีแค่เรื่องหัวเราะในชีวิต
ใช่ ก็ ใจก็อยากให้ไปหัวเราะกัน
อือฮึ
คราวนี้ก็น่าจะมันแบบ ไม่ได้เราไม่ได้แนะแนวตามมหาวิทยาลัยเนาะ
ค่ะ
คราวนี้เอาจริงๆอ่ะที่เลือกเพลงคนเดินถนนมาเมื่อสักครู่เนาะแล้วก็ชื่องานเกิดแก่เจ็บยายเนาะมันคืออย่างงี้มันคือ
อือฮึ
เกิดแก่เจ็บยายเกิดแก่เจ็บตายเนาะมันเป็นเรื่องที่ทุกคนเขาเจอเนาะ
อืม ค่ะ
มันก็คือว่าเป็นเรื่องธรรมดาสามัญของมนุษย์ทุกคนอะไรเงี้ย
อือฮึ
ครั้งนี้เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเล่าเรื่องชีวิตแบบ ปกติอะเรื่องชีวิตทำไมพี่อ้อมรู้จักแบบมานานพี่อ้อมรู้จักแบบมันไม่ได้มีอะไร extreme แบบเราไม่ได้แบบโลดโผนชนิดแบบ
ที่ขากเสลดไม่พ้นนั่นไม่โลดโผนนี่ก็
<laughs> เอาทุกคน
อืม
มีเสมหะและขากเสลด
เออ
ถูกไหม
<coughs> อืม
ไออาการติดตรงนี้ก็คือความโง่
อืม <chuckles>
ทุกคนมี moment นี้
เออ
พอเด๋อรถล้มมันเป็นไปได้แต่ไอช่วงยกขึ้นมาแล้วเจอคนมีอะไรกันในรถเนี่ยอันนั้นดิฉันก็ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนจะเจอ
<chuckles> <chuckles> เออ
<laughs> ก็เป็นการ <laughs> แต่คือแบบ moment เนี่ย
อืม
คือเป็น moment ทั่วไปแบบมันจะเลือกครั้งเนี้ยเรื่องที่เลือกมาเล่าก็จะเป็นเรื่องปกติอ่ะคืออย่างที่บอกคือเราก็เห็นน้องๆหลายคนใช่ป่ะหรือว่า
ค่ะ
stand up มันมี comedy หลายคนก็อาจเป็นลักษณะของการไปเก็บข้อมูลหรือเดินทางไปพบกับประสบการณ์แปลกใหม่แล้วก็มาเล่าซึ่งอันนั้นเราก็ชื่นชอบแล้วก็สนุกสนานแต่ว่าตัวของเราเรารู้สึกว่าเราเอง
ค่ะ
มองตัวเองนะผมก็ เราไม่ได้มีเรื่องประมาณนั้นเราไม่ได้เป็นคนประเภทอุ้ยเดินทางสุดขอบโลกผจญภัยสุดขอบฟ้าฉลุยหินอย่างเงี้ยเราไม่ใช่
<coughs> แต่เรารู้จักคนเยอะมาก
ใช่แต่ว่าเราก็พี่อ้อมนุ่นเรื่องออกมาอ่ะเอาอย่างงี้เทียบง่ายๆอย่างเวลาเราเจอกันอะเราทำอะไรเราก็นั่งกินข้าวแล้วก็นั่งบ่นกระปอดกระแปดแต่ทำไมมันยังสนุกได้อยู่คือเราแค่จะบอกว่าในความธรรมดาสามัญในชีวิตทั่วไปของเราเนี่ยเรารู้สึกว่ามันก็มีเรื่องหลายๆอย่างหรือมันอยู่ที่มุมมองเราที่มันจะทำให้มันเรื่องมันสนุกสนานขึ้นมาได้อย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม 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 ค่ะ อือฮึ
ก็เลยเนี่ยเอาเรื่องเนี้ยมันเลยเป็นธีมหนึ่งเป็นชื่อเกิดแก่เจ็บยายเนี่ยว่าเอาเรื่องธรรมดาแต่ว่ามันขำขันได้
อืม
เนี่ยอย่างเพลงคนเดินถนนคนหนึ่งเนี่ยคือจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นยุคที่เราอะถูก
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะมันก็ถูกล้างสมองมานิดนึงอะ
ว่า
ว่าการเป็นคนธรรมดาเดินถนนเนี่ยมันไม่เพียงพอหรอก
<chuckles>
กับการจะไปรักใครสักคน
อืมดูด้อยค่าตัวเองเสียงั้นเอออยู่ๆก็ด้อยค่าตัวเอง
ได้ค่ะเพราะว่าเป็นก็ฉันก็คนเดินถนนคนหนึ่งเธอจะมาสนใจเลยก็มันไม่ได้ไม่ดีไงคะมันก็โอเคอะค่ะมันก็จะไม่เธอทำไมเราจะถึงจะเราถูกหลอกหลอกมาอย่างเงี้ยเพราะว่า
เออ อืมๆๆ
ทุกอย่างมันต้องพิเศษไปหมดวิยดาโกมารกุลร้องเพลงคนพิเศษ
อืม อืม
ดาวเอเนฟินร้องเพลงคืนพิเศษ
อืม
หมดแล้วมั้งที่
อาก็โตโต
เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ผู้วิเศษ อืม
คือก็ต้องมาแบบแทงเรื่องบอกจริงๆไม่เป็นไรเรารักคนธรรมดาสามัญทั่วไปมันมีความน่ารักสนุกสนานของมัน
นั่นแสดงว่าเรากำลังจะได้ยินเรื่องที่ธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
ประมาณนั้นก็ได้ค่ะ
นะคะอ้อมมีเวลาอีกสัก40วินาทีพี่แปม
จริงหรือเปล่า
จริงพี่แปมจะฝากอะไรไว้กับคุณผู้ฟัง
ก็ใครที่มีบัตรแล้วก็กำบัตรเอาไว้ให้แน่น
ค่ะ
แต่ก็ไม่ต้องแน่นมากหรอกเพราะว่าบัตรเป็นกระดาษด้วยกำแน่นเดี๋ยวจะยุ่ย
อา
ขาดไปแล้วก็เดี๋ยวเอาไปใช้ไม่ได้
อืม
จะมากกกับเสียเปล่าๆรวมไปถึงกับบางท่านไปแลกบัตรเป็นบัตรแข็งมาแล้วพี่ปอมแปมบอกว่ากำบัตรให้แน่นเจ็บ เจ็บเอาเป็นว่า <laughs> ถ้าใครมีบัตรแล้วก็ รักษาเอาไว้ในจุดที่จะไม่ทำหายหรือว่า
ค่ะ
ลืมนะว่าเอาไปอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
อืม แล้วเดี๋ยวจำวันไม่ได้
ใช่เดี๋ยวจะมันไม่ได้แล้วก็เวลาใส่ถ้าใส่ในกระเป๋าสตางค์ก็อย่าทำกระเป๋าสตางค์หาย
ค่ะ
แล้วก็เอาแยกกับบัตรรถไฟฟ้าหน่อยเพราะว่าบางทีเรารีบแล้วเราหยิบบัตรคอนเสิร์ตที่ฉันไปติดตอนเข้า BTS แล้วมันเข้าเท่าไหร่ไม่ได้แล้วเราเผื่อไปหงุดหงิดใส่เขาเอ๊ะทำไมนะแล้วพอเจอว่าอ้าวไม่ใช่บัตรรถไฟฟ้าเป็นบัตร stand up แล้วก็ตอนนั้นเราก็จะอายยิ่งถ้ามันเป็นชั่วโมงเร่งด่วน
ถูก
ดิฉันไม่มีประโยชน์อะไรเลยตรงนี้
เพราะฉะนั้นนะคะเจอกันนะคะในวันที่ <coughs> เรา
18 ตุลาคมครับ
ซื้อบัตรไปเรียบร้อย 18ตุลามี2รอบนะคะ
มีสองรอบรอบบ่ายโมงกับรอบ 1 ทุ่มเพราะฉะนั้นก็
โอเค
คือวันนั้นเข้าใจเลยว่า มันมีความชนเพราะว่า ทุกมหรสพในประเทศไทยแลนด์เนี่ยต้องหลีกให้กับมารายห์แครีในสัปดาห์ก่อนหน้าและเราต้องหลีกให้กับแบล็คพิงในสัปดาห์ถัดไปเพราะฉะนั้นอาทิตย์นั้นก็เลยค่อนข้างมีหลายอันแต่ว่าดิฉันได้คิดมาให้เรียบร้อยแล้ว
อือฮึ ไปขอดู ว่า
ว่าถ้าใครน้องๆสมมติอยากไปดู
อืม
LYKN
อ่า
LYKN มีรอบ1 ทุ่ม
ค่ะ
เลือกมาดูดิฉันรอบบ่ายโมงได้
อาถูกต้อง
ดาเอนโดฟินอยากจะไปดูดาเอนโดฟินดาเอนโดฟินมีรอบวันอาทิตย์สามารถไปดูได้หรือจะไปดูรอบเย็นก็ได้เช่นกัน
อะฮะ ค่ะ โอเค
หรือถ้าอยากจะไปปาร์ตี้ฮิวหวี
อา
ก็คือว่าดิฉันรอบ1 ทุ่มดิฉันจบประมาณไม่เกิน3 ทุ่มต่อฮิวหวีกำลังสนุกพอดีเลย
ทุกอย่างลงตัว ทุกอย่างลงตัว
<laughs> มันลงตัวถูกไปทุกอย่างมันจังงังสัตว์ไปทั้งตัว
เพราะว่าเดี๋ยวพอเขาเสร็จของคุณเดี๋ยวคุณจะไปต่อกับคนอื่นเหมือนกัน
ก็แน่นอนอยู่แล้วป๊อกปีธิดาได้ทำการทางเรื่องเลยว่าเสร็จแล้วพี่อยู่กับน้องต่อนะคะ
รวมไปถึงเชฟป้อม ครบวงหรือเปล่าเนี่ยเอาจริงๆน่าจะหลายวงอยู่คน
ตายแล้วมันหลายวงแต่ว่า นะ
บุ๊กกี้อีกไหม
ปุกกี้อยู่ญี่ปุ่น
วันนั้นไม่อยู่อ้าวบุ๊กกี้ไม่อยู่เหรอ
ก็จะมีเพื่อนรักหลายท่านที่แทงเรื่องมาตั้งแต่นี้แล้วว่าอยู่ต่างประเทศนะ
บุ๊กกี้เป็นนี่ยกเลิกต่างประเทศแล้ว
ก็นี่แหละบอกแล้ว
เห็นไหม โอเคล่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าคุณติดอะไรนะคะก็ถึงตอนนี้อยากจะไม่ติดก็หาบัตรไม่ได้แล้วต้องบอกเลยบัตรมันหมดแล้วจริงๆนะคะ
ค่ะ ก็ถ้าพูดกันก็เดี๋ยวรออีกสักประมาณ มันขายแบบวันที่1ใช่ป่ะ
อืม
ก็จะดูสักวันที่15ก็จะมีพวกที่จองแล้วยังไม่ยอมจ่ายเงินถึงวันนั้นจะเรียกว่าบัตรหลุด
เราจะ refresh กันแล้วก็ดูกันเข้าไป
ก็ ใช่ปรากฏเข้าไปหลุดไปครึ่ง
ไม่สิ ถ้าหลุดเนี่ย
คือแบบ
ฉันจะได้ซื้อ
เหมือนจองเอาคอนเทนต์
บ้าเหรอ นะคะก็ขอให้รักษาสุขภาพ
ขอบคุณค่ะ
วันที่ไม่มีอะไรจะอวยพรนอกจากรักษาสุขภาพเพื่อวันที่18จะได้เต็มพิกัด2รอบนะคะ
โอ้ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
นอนเยอะๆนะเราอ่ะอย่าไปแวะซอย 24 อย่าไปแวะซอย31นะเป็นห่วง
เนี่ยเดี๋ยวจะไปนอนแล้วเนี่ย มันก็ต้องไปดูมันก็ต้องดูธุรกิจของเรา
คุมธุรกิจทุกวัน2สาขาดูทุกวันดูไม่เลิกอะเราอะ
ก็มันมีอะไรให้ต้องดูแล อาทิตย์ก่อนนะ
อืม
ขอเล่ามีเวลาเล่ามา
50 วิ
50 วิได้วงฮอนน่ะรู้จักวงฮอนไหม
อืม
มาที่ร้าน
เหรอ
แล้วปรากฏวันนั้นก็คือคนเต็มร้านเลยแต่ว่ามันดันเป็นวันจันทร์ที่มีบาร์เทนเดอร์หนึ่งคนแล้วพนักงานเสิร์ฟสองคนนี่เลยต้องเข้าไปช่วยไปไปมาๆในระหว่างที่คนเยอะแล้วมีศิลปินต่างชาติมา
แล้ว แล้วเธอทำไง
น้ำไม่ไหล
วาย
น้ำไม่ไหลคราวนี้ทางบาร์เทนเดอร์ได้ทำการบอกเราแล้วว่าเนี่ยต้องลงไปดูปั๊มน้ำนะครับถ้ามันมีเดือยมีอะไรเงี้ยลงไปแล้วล่ะพอไปเห็นปั๊มน้ำเดินขึ้นมาบอกทำไม่เป็น <laughs> ไม่มีความรู้เรื่องนี้บาร์เทนเดอร์เลยต้องลงไปแล้วปล่อยบาร์ให้ใครเป็นคนเขย่าเครื่องดื่มมาให้ลูกค้ารู้ไหมจ๊ะดิฉันค่ะ
แล้วขยับได้ไหม
เขย่ามันก็เขาเคยสอนมาแล้วแต่ว่าหลังจากนั้นดิฉันก็เห็นว่าก็เครื่องดื่มก็ค่อนข้างเหลือหลายแก้วทีเดียว
มีใครสั่งเพิ่มไหม เขาเรียกว่าเป็นเครื่องดื่มแนวใหม่นะคะอ่ะถ้าอยากเจอพี่แปมนะคะ18นี้เจอกันบัตรของคุณมีแล้วเก็บบัตรของคุณไว้ให้ดีๆนะคะขอบคุณหมอแปมนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่อ้ำค่ะขอบคุณ EFM ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ